แอฟทักษอรโผล่กลางไอจีพ่ออดีตสามีปู่ไพวงษ์หลังนัดเจอไปกินข้าวด้วยกัน ปิดฉากรัก 5 ปีแล้วสำหรับแมทภีรนีย์ประกาศเลิกทายาทโบนันซ่า สงกรานต์เตชะณรงค์ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนสาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยของเราสองคนพอถึงวันหนึ่ง เราก็พยายามมาจนสุดทางแล้ว ยังค้างคาที่บ้านเขาอยู่ ป้าไพวงษ์กับพี่สงกรานต์และครอบครัวเตชะณรงค์รักและเอ็นดูในความเมตตาของแมทมากๆ ที่ไม่ออกมาพูดตอนแรกเพราะกลัวจะโดนทัวร์ลง และในเวลาต่อมาทางด้านคุณปู่ไพวงษ์นัดเจออดีตลูกสะใภ้แอฟทักษอรน้องปีใหม่หลังแมทสงกรานต์เลิกกัน โดยทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ได้นัดเจอกับแอฟทักษอรและน้องปีใหม่ รวมถึงคุณย่าภัสราภูผาเตชะณรงค์และมิ้นท์ชาลิดาด้วย ซึ่งทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ได้โพสต์รูปภาพพร้อมหน้าพร้อมตา และได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ปีใหม่และโคโมพาย่าแหววกับป้าแพมมาฉลองร้านเปิดใหม่ ร้านโอเปร่าของลุงกิตศรีชวรา อาหารอร่อยมาก มาเจอลุงโจ้แอร์เอเชีย และได้มาเจอลุงพีททองเจือ และพี่มีย่าและพี่เซย่าล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรโผล่กลางไอจีพ่ออดีตสามีปู่ไพวงษ์หลังโพสต์แท็กหา โดยทางด้านแอฟทักษอรได้เข้าไปคอมเมนต์เอาไว้ว่า อิ่มอร่อยมากค่ะ ที่สำคัญดีใจที่ได้เจอป้าแหววกับพี่แพมค่ะ ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าชื่นใจทุกครั้งที่ได้เห็นภาพคุณแอฟและครอบครัวคุณปู่อยู่ด้วยกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ